เม เร็วๆนี้ เรามีธุรกิจเล็กๆ ที่อยากเริ่ม แต่ติดตรงที่ยังไม่รู้ว่าทุนระยะสั้นเป็นอย่างไร อ๋อ เรื่องนี้ไม่ยากหรอกแอน จริงๆ แล้ว การจัดหาเงินทุนระยะสั้นมีหลายวิธีเลยนะ เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังนะ
เงินทุนระยะสั้น คือเงินทุนที่มีกำหนดในการชำระคืนไม่เกิน 1 ปี แหล่งที่มีของเงินทุนระยะสั้น สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 แหล่งใหญ่ ได้แก่ เงินทุนระยะสั้นที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน และเงินทุนระยะสั้นที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน โดยเงินทุนระยะสั้นมีต้นทุนต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับแหล่งเงินทุนระยะปานกลางและเงินทุนระยะยาว ดังนั้น กิจการควรจัดหาเงินทุนระยะสั้น เพื่อนำไปลงทุนในสินทรัพย์หมุนเวียน
แล้วประเภทของเงินทุนระยะสั้นมีอะไรบ้างเม มาแอน เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังอย่างละเอียด
ประเภทของเงินทุนระยะสั้น สินเชื่อทางการค้า เป็นเครดิตที่ผู้ขายให้แก่ผู้ซื้อ โดยส่งมอบสินค้าไปก่อน ชำระเงินทีหลัง มีทั้งแบบไม่มีต้นทุน คือจ่ายภายในช่วงส่วนลด และแบบมีต้นทุน คือจ่ายหลังพ้นระยะเวลาส่วนลด รวมถึงวิธีการต่างๆ เช่น เปิดบัญชีเงินเชื่อ ตั๋วสัญญาใช้เงิน และการรับรองตั๋วสัญญาการค้า ข้อดีคือ สะดวก ยืดหยุ่น ไม่ต้องใช้หลักประกัน เหมาะสำหรับธุรกิจขนาดเล็กหรือเพิ่งเริ่มต้น 2. ตราสารพาณิชย์ เป็นการออกตั๋วเงินระยะสั้น 3-12 เดือน ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน เหมาะกับกิจการที่มีฐานะการเงินมั่นคง ข้อดีคือ ดอกเบี้ยต่ำกว่ากู้ธนาคาร ไม่มีข้อจำกัดด้านวงเงินกู้ และไม่ต้องใช้หลักประกัน 3. เงินกู้ระยะสั้น เป็นเงินกู้ที่ชำระคืนภายใน 1 ปี มีทั้งแบบไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน เช่น วงเงินกู้ กู้แบบหมุนเวียน และกู้เฉพาะโครงการ และแบบมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน เช่น ใช้ลูกหนี้การค้า หรือสินค้าคงเหลือ ซึ่งมีหลายรูปแบบ เช่น จำนองสินค้า ใช้คลังสินค้าออกใบรับรอง เป็นต้น ข้อดีคือใช้ได้วงเงินสูงและหลากหลาย แต่ต้องมีความน่าเชื่อถือ หรือมีหลักประกันที่ชัดเจน สรุปสั้นๆ คือ สินเชื่อการค้า ง่าย ไม่ต้องมีหลักประกัน เหมาะกับธุรกิจเล็ก ตราสารพาณิชย์ ต้นทุนต่ำ เหมาะกับบริษัทใหญ่มั่นคง เงินกู้ระยะสั้น ยืดหยุ่น ใช้ได้หลายแบบ ทั้งแบบที่มี และไม่มีหลักประกัน
ขอบคุณมากเลยเม ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่า การจัดหาเงินทุนระยะสั้นมีหลายวิธี และช่วยให้ธุรกิจหมุนเวียนได้จริง
ใช่แล้ว การเลือกแหล่งเงินทุนที่เหมาะสม จะทำให้จัดการการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ต้องกังวลเกินไป
ๆ งั้นเราจะลองนำไปใช้กับธุรกิจใหม่ของเราเลย
ดีเลย ขอให้ประสบความสำเร็จนะ